ฮัลโหลปิ้นปิ้นกับสวัสดีครับวัยรุ่นครับผม ก็คลิปนี้พี่จะมาจูนคันนี้นะครับผมเป็น แลมโบ นะครับ เป็น Aventador นะครับผม ไม่ใช่ Hurricane นะครับ ก็เป็นเครื่อง400,000นะครับนะครับคันนี้ครับ ก็อยู่ท้ายๆครับนะครับ หน้าตารูปร่างครับคันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็ 1,570 นะครับผม ก็น้ำหนักเยอะมากเลยครับ แต่สับลง 5 วิได้นะครับ คันนี้นะครับผม ก็อย่างก่อนอื่นเลยก็แต่งเครื่องเป็น 400,000 ก่อนนะครับทำให้เป็น 1695 HP นะครับน้องๆ พอแต่งเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาเลือกขนาดยางครับ เลื่อนขึ้นไปให้บนสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา2 step นะครับ 2 step พอครับผม เลื่อนขึ้นไปให้บนสุดก่อนครับแล้วเลื่อนลงมา2 step ตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็นี่เลยครับผมพระเอกครับ จูนให้เหมือนพี่เลยครับน้องๆเอาให้เหมือนพี่เลยนะครับ โคตรแรงอ่ะ เครื่องยิ่งร้อนยิ่งแรงครับ ผมบอกเลยครับเกียร์เนี่ยครับ จัดทรงก็ประมาณนี้ครับศูนย์ถ่วงก็ reset ครับเหมือนเดิมครับเหมือนทุกคลิปครับผมกดย้ำๆแล้วก่อนเข้าเกมนะครับน้องๆก่อนเข้าเกมทุกครั้งนะครับ ให้มาเคลียร์ยางก่อนนะครับ ซื้อยาง 6,000 ครับ แล้วก็ซื้อยาง 10,000 ตามอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับผมมันเป็นการเคลียร์ยางนะครับน้องๆซื้อยาง 6,000 แล้วก็ซื้อยาง 10,000 ตามอีกทีนะครับซื้อยางเสร็จแล้วเราก็กดเข้าเกมไปเลยครับ เอาละครับ แต่งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองรถกันครับผมว่าจะแรงขนาดไหนครับผม เอาละครับน้องๆครับ พี่ก็ได้อุ่นเครื่องร้อนแล้วนะครับผม ก็รอบนี้พี่ก็จะขับปกติก่อนนะครับ พอเข้าเกมมาแล้วอุ่นเครื่องก่อนนะครับน้องๆอย่าลืมนะครับ อุ่นเครื่องก่อนนะครับ ก็ burn ยางประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 60-70% ครับผม 7.48 ครับผมเนี่ยครับ ถ้าเครื่องมัน ร้อนกว่านี้มันก็จะแรงกว่านี้ได้นะครับน้องๆเอาครับ เดี๋ยวรอบนี้มาสับกันนะครับ อย่าลืมอุ่นเครื่องให้ร้อนนะครับสับรัวๆเลยครับรัวๆครับ การสับนี่ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับ ว่าบางคนสับช้าสับเร็วนะครับน้องๆ 6.22 ครับผมเนี่ยครับสับช้าๆก็ประมาณนี้ครับ6วิต้นๆครับผม แต่ถ้าสับเร็วๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สับเร็วๆสับรัวๆนะครับ จังหวะแบบ จังหวะดีๆเลยอ่ะมันก็จะลง5วินะครับ เกียร์เนี่ยครับ กี่วิครับ เนี่ยครับผม 5.94 ครับผมมันแรงได้กว่านี้นะครับน้องๆถ้าน้องๆสับเร็วอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับสั้นๆครับผม ก็ดูคลิปให้จบหน่อยนะครับน้องๆครับ เห็นไหมครับ สเต็ปนะครับ แข่งกับสเต็ปนะครับ ก็กินสเต็ปได้ครับผม เห็นไหมครับ ก็พี่เข้ามาลองที่เซิร์ฟอังกฤษนะครับน้องๆ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮัลโหล ปิ้นปิ้น